คือ ดังหรือเปล่า ดังไหมคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ดังค่ะ
คือ
ค่ะ
มันตอบได้สองด้านนะในด้านความภาคภูมิใจหรือความรู้สึกว่า เราเป็นคนตรัง
ค่ะ
จะต้อง มีบุคลิกลักษณะหรือว่าเอกลักษณ์ดังต่อไปนี้อะไรเนี้ยมันก็มีอยู่เหมือนกันจริงๆนั่นแหละ แต่อีกด้านหนึ่งนะคือด้านวิชาการด้านการมองปัญหาเนี่ยคิดว่า ในประเทศเราเนี่ยนะแบ่งเขตจังหวัด ตามเขตพื้นที่การปกครองดูแลแล้วทีนี้พอการท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย ไม่ทราบท่านผู้ว่าจะตอบได้หรือเปล่าว่าทำไมจังหวัดที่เป็นกลุ่มเดียวกันต้องมาแข่งกันด้วย
มันอย่างนี้คือการแข่งเนี่ยผมว่ามันเป็นการเลือกวิธีปฏิบัติของผู้บริหารมากกว่า
เพราะ
เจตนาการแบ่งพื้นที่ที่มีลักษณะใกล้เคียงกันจะเป็นโซนทะเลจะเป็นโซนภูเขาหรือเป็นโซนภาคอย่างเช่นภาคใต้ตอนบนเนี่ยมันมีสองกลุ่มกลุ่มอ่าวไทยกับกลุ่มอันดามัน เจตนาคงไม่ให้แข่งขันกันอย่างเช่นถ้าแข่งขันกันนะอย่างเช่นจังหวัดพังงากับภูเก็ตแข่งขันกันในรูปแบบใดล่ะมันต่างกันเยอะเลย
ค่ะ ก็ ใช่
จังหวัดตรังกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีข้าม
ค่ะ
cross cluster area กันเนี่ยก็แข่งขันกันไม่ควร ผมว่ารูปแบบการแข่งขันเนี่ยมันอยู่กับผู้บริหารในขณะนั้นมากกว่าไม่ใช่เจตนาของผู้แบ่งคลัสเตอร์
ค่ะ ค่ะ ที่อยากจะพูดประเด็นนี้เพราะว่าเราเหมือนกีฬาสีไงเราเชียร์กันเป็นจังหวัดนะทีนี้ถ้าจังหวัดตรังเราคิดซะว่าเป็นหนึ่งในประชาคม กลุ่มอันดามันนะฮะ โอเคแยกกระบี่ออกไปก็ได้เพราะกระบี่ไประดับอินเตอร์ถึงไหนถึงไหนแล้ว
ค่ะ
เราก็มีเนี่ยตรังสตูลแล้วก็ ด้านพัทลุงต่อกันนะเราก็สามารถพัฒนาขึ้นมาแบบพร้อมๆกันได้อะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
พูดจริงๆศักยภาพที่มีอยู่เนี่ยนะถ้าต่างคนต่างทำนะมันไม่ถึงไหนแต่พอรวมกันเนี่ยมันจะเป็นรูทที่โอ้โหน่าดูเลยที่ข้องใจอย่างนี้นะเพราะว่าเคยไปทางจังหวัดภาคอีสานที่ติดกับแม่น้ำโขงไม่ขอระบุนามนะคะเขาแข่งกันจะทำสะพานข้ามโขงแล้วก็เป็นก็เรียกเป็นฮับในการขนส่ง
ค่ะ
คมนาคมนะสะพานอยู่ห่างกัน40กิโลอะไรแบบนี้ ค่ะก็เลยเอ๊ะทำไมต้องมาแข่งกันแทนที่จะแบ่งกันว่าโอเคจังหวัดนี้เอาท่องเที่ยววัฒนธรรมไปเลยจังหวัดนี้ เขตขนส่งการค้าไปเลย ค่ะอันนี้เป็นเรื่องของโครงสร้างการบริหารแต่ทีนี้อยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งในฐานะคนตรังนะคะว่าความภาคภูมิใจในฐานะชาวตรังของเราเนี่ยนะ
ค่ะ
มันควรจะมาจากความรู้เบื้องลึกด้วยเพราะไม่งั้นนะเวลาเราเอาระดับชาตินะเวลาเราพูดถึงเอกลักษณ์ไทยไปถามเด็กๆดูเอกลักษณ์ไทยคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าคนไทยไหว้สวยที่สุดคนไทยสยามเมืองยิ้มคนไทยโดดเด่นไม่เหมือนใครคนไทยใจดีอะไรต่อซึ่งเป็นคำตอบที่ จริงๆคืออัตลักษณ์อ่ะ
ค่ะ
เราคิดเกี่ยวกับตัวเราเองอย่างไร
ค่ะ
นะโดยไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไง
ค่ะ
นะซึ่งอันเนี้ย มันคือการไม่มีฐานข้อมูลไง
ค่ะ
อย่างการไหว้เนี่ยมันมีมาตั้งแต่จีนไปจนถึงอินเดียเปอร์เซียอะไรต่ออะไรก็พนมมือกันทั้งนั้นนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราคือก็เหมือนกับปัญหาที่ตั้งเมื่อกี้ถ้าเราภูมิใจในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของประชาคม
ค่ะ
ที่มีวัฒนธรรมร่วมกันมีรากเหง้าทางชาติพันธุ์ภาษาเศรษฐกิจสังคมร่วมกันนะฮะคิดว่าเราน่าจะทำอะไรได้ มากและตรงกับทิศทางที่เรากำลังจะก้าวไปก็คือประชาคมอาเซียน
ค่ะ
ค่ะถ้าเราไปคิดถึงระดับภูมิภาคแล้วเนี่ยนะระดับท้องถิ่นระดับตำบลระดับอะไรต่างๆจนมาถึงจังหวัดเนี่ยมันก็ควรจะลบไอ้อะไรอะเส้นแบ่งความรู้สึกเหล่านั้นออกด้วยเพราะมันลบง่ายกว่าระหว่างไทยกับมาเลหรือไทยกับลาวซะอีก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนถ้าเกิดเหมือนในผลงานถ้าเกิดคุณจิรนันท์อยากนำเสนอในรูปแบบของผลงานของตัวคุณจิรนันท์เองจะนำเสนอยังไงได้บ้างคะเรื่องของความเป็นตรังอย่างนี้เนี่ย ค่ะ
ผลงานอะไรคะไม่ใช่ผู้ว่านี่คะ
<laughs> แบบว่าถ้าพูดถึงแบบเราไปเหมือนมีเพื่อนนะคะหลายๆพื้นที่นี่เราจะไปเล่ายังไงไม่ใช่
ถามแบบนางงามใช่ไหมคะว่าจะเผยแพร่จังหวัดตรังยังไง
<laughs> เผยแพร่ยังตรังยังไงดี
เอาอย่างนี้
ค่ะ
มันต้องมีดีมาอวดจนได้สินะ
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องเมคไม่ต้องเฟก
ค่ะ
นะสองคำนี้ไม่รู้จะแปลไงเช่นมีอยู่ครั้งหนึ่งสึนามิใช่ไหมกี่ปีแล้วอ่ะกี่ปีแล้ว17แล้ว
ค่ะ 7 ปี
7 ปีตกใจนึกว่า17
นะคะ
ปีตายแต่8 ปี
ค่ะ
นะคะตอนนั้นนี่ทั้งภาคใต้นี่โอ้โหมืดทะมึนไม่มีใครมาเลย
ค่ะ
แล้วหลายจังหวัด เศรษฐกิจขึ้นอยู่กับการท่องเที่ยวตรงๆเลย
ค่ะ
นะก็เลยจัดสื่อมวลชนลงมาโดยตั้งหัวข้อว่า อันดามันไม่ได้มีแต่ทะเล
อ๋อ
แล้วไม่พาสื่อมวลชนไปเห็นหาดเห็นอะไรเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
พามาแถวเนี้ยห้วยยอดถ้ำเลเขากอบ
บนฝั่งล้วนๆนะคะ
ใช่ แล้วในทริปนั้นนะ
ค่ะ
ทำให้ตัวเองก็รู้สึกว่า มันมีอะไรอีกตั้งเยอะที่เอามาจัดชุดได้จัดแพ็คได้
ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงสินค้าการท่องเที่ยว
ค่ะ
สินค้าทางวัฒนธรรมเนี่ยค่ะ หรืออย่างประเพณีวัฒนธรรมของเราเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปบอกว่าเราไม่เหมือนภูเก็ตตรงไหน
ค่ะ
เอาว่าเหมือนก็เหมือนแต่เหมือนแล้วเราดูแลดีหรือเปล่า
ค่ะ
นะของเราสวยกว่าหรือเปล่า
ค่ะ
ของเราแท้กว่าหรือเปล่า
ค่ะ
เขาจะดูกันตรงนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นมันมีเยอะแยะมากมายอันหนึ่งที่เดินเข้ามานะรู้สึกดีใจมากเลยที่ได้หนังสือเล่มนี้แผนที่มรดกทางวัฒนธรรมทับเที่ยง
ค่ะ ค่ะ
มีละเอียดถึงขั้นนอกจากแผนที่แล้วบ้านเลขที่ต่างๆแล้วก็ร้านสิริบันวิธีก่อสร้างทำอย่างไรอะไรต่ออะไรแบบนี้ด้วยซึ่งอันเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ควรจะศึกษาด้วยนะคะหลายหลายอย่างคือถ้าเป็นเหมือนพวกหนูสมัยพวกเด็กๆเนี้ยควรจะให้ความสนใจในเรื่องของพื้นที่มากๆค่ะ
ค่ะ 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 แล้ว ตอนนี้นะทำงานอยู่มิวเซียมสยาม
ค่ะ
หน้าที่โดยตรงเลยนะ ก็คือทำเรื่องน่าเบื่อเรื่องวิชาการให้สนุกให้ได้
ค่ะ
เพื่อจะล่อหลอกเยาวชนมาเข้าพิพิธภัณฑ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้รอบจัดมากเลย <laughs> ว่าจะทำยังไง
ค่ะก็ต้องให้เยาวชนสนใจ
นะฮะ บางงานนี้นะแค่เปลี่ยนชื่องานนิดเดียวนะ
ค่ะ
จำนวนคนต่างกันเลย
ค่ะ
หรือบางงานแทนที่จะเอาอะไรที่ ล่าสุดเราจัดเรื่อง500ปีสยามโปรตุเกสซึ่ง
ค่ะ
มีแต่พวกอาจารย์ใช่ไหมที่สนใจเราก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็น โปรตุเกสสุดขอบโลกการผจญภัยแล่นเรือเหมือนกัปตันแจ็คสเปโร่มาเลย
ค่ะ
จากฝั่งขนู้นของโลกกว่าจะมาถึงสยามเจออะไรมั่ง
ค่ะ อืมค่ะ
คือเปลี่ยนประเด็นนิดเดียวเอง
ใช่แสดงว่าความเป็นตรังนี้นำเสนอได้อีกหลายแง่มุมมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่างของกินเนี่ยนะพูดจริงๆรู้กันไปทั่วประเทศรู้ไปถึงต่างประเทศแล้วว่า
ค่ะ
เมืองนี้นักกินนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ค่อนข้างมั่นคงแล้วหน้าที่ของเราคือรักษาของกินพวกนี้
ค่ะ
เพราะว่าบางทีนะมาเห็นแล้วเฮ้ยซาลาเปาเปลี่ยนแป้งไปแล้วนี่ใช่ไหมเดิมที่เป็นแป้งทำเองแบบโบราณนะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ขาวจ้วงเหมือนในเซเว่นเลย
ค่ะ
นะ
แสดงว่าเขามีกลยุทธ์ใหม่อาจจะหาเจ้าเดิมๆยากด้วยนะคะตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะมีท่านหนึ่งคุณสลินค่ะเป็นผู้ที่
ยังไม่ได้พูดเลย
คลุกคลีทางด้านเรื่องของการส่งเสริมกิจกรรมจังหวัดตรังยิ่งเรื่องเป็นอาหารการกินหมูย่างขนมเค้กเนี่ยนะคะส่งเสริมกิจกรรมมาอย่างยาวนานหลายปีแล้วเนี่ยค่ะคิดว่าเราจะมีแนวทางการส่งเสริมเรื่องของ จังหวัดตรังเนี่ยให้ออกไปสู่ในแง่อีกแง่มุมไหนอื่นๆอีกได้บ้างคะ
ครับ ก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่เราได้ทำมาตลอด 30 ปีนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรมากกว่าเอาตัวเองเนี่ยออกมาให้เขาได้เห็น แล้วก็รักษาสภาพที่ตัวเองเคยเป็นอยู่ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคงจะห้ามไม่ได้ เพียงแต่เราทำอย่างไรที่ให้มันเปลี่ยนช้าที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ให้คงความเป็นตัวตนของตัวเองเนี่ยให้ได้นานที่สุด
ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างนะครับ เมื่อกี้ท่านผู้ว่าบอกว่าเมื่อ 40-50 ปีที่แล้ว ท่านผู้ว่ามาเมืองตรังเพื่อจะมาดูหนัง แต่พอถึงเวลาผ่านไป 40-50 ปีเนี่ย โรงหนังก็ไม่สามารถที่จะทนต่อการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจได้ แต่ว่าขนมเค้กซึ่งเป็นขนมที่ในขณะนั้นเมื่อ 40 ปีที่แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าตอนผู้ว่ามาเนี่ย
มีอย่างเดียว
เขาคงจะทำวันละเจ้าวันละ 2-3 ลูก
ที่ลำบุราอย่างเดียว
แล้วหั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้น
ใส่ตู้ไม้ซ้อนมอไซค์
แล้วก็มีฝาครอบ พอเราไปสั่งกาแฟเขาก็เอามาวางทั้งถาด ในถาดอาจจะมี4ชิ้น
แล้วก็ฝา
แล้วก็เรากินชิ้นหนึ่งก็เก็บเงิน1ชิ้น
ค่ะ
นั่นคือเหตุการณ์เมื่อ 40-50 ปีที่แล้ว ทางหอการค้าเพียงแต่เอาของที่เคยเป็นของเรา เอามา เพิ่มมูลค่าแล้วก็ให้คนได้รู้จักแล้วก็ขยายให้มันกว้างขึ้นจากเมื่อก่อนขนมเค้กมีเฉพาะที่ลำพูลาที่ท่านว่าบอกอาจจะมี1ร้านขยายเป็น2ร้านวันนี้มีร้านทำขนมเค้กมากกว่า80ร้าน
เป็นหมด